สวัสดีครับผมชาญชัยลุงโฮมนะครับวันนี้ผมอยู่กับคุณต้นตระการนะครับ
สวัสดีครับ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 
ครับผมสวัสดีครับคุณต้นครับผม
ต้องนี่เลยคนนี้ถ้าพูดถึงมุ้งลวดจีบ
ครับผม ครับผม
นะครับสำหรับบ้านที่มีอุปสรรคในเรื่องของการติดมุ้งลวดนะ
ครับผม
เพราะว่าบางบ้านเนี่ยอาจจะไม่สามารถอำนวยความสะดวกหรือว่าพื้นที่มันค่อนข้างจำกัด
ใช่ใช่
นะฮะนี่มุ้งลวดจีบเป็นแบบนี้ฮะ
ครับผม
นี่ไว้ใจคนนี้ได้เลยนะฮะ
<laughs> ขอบคุณครับคุณต้น
<laughs> เพราะว่าการจะทำมุ้งลวดเนี่ยมันเป็นเหมือนกับการตกแต่งภายในบ้าน
ครับ
บ้านส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องค่อนข้างเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคุณชันชัยเนี่ยก็ไว้ใจเขาได้ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วก็รอบคอบเรื่องของการออกแบบด้วย แล้วก็เรื่องของการติดตั้งด้วย ขอบคุณครับคุณต้นสนใจให้ไปดูพื้นที่ได้
ได้เลยครับผม
สำรวจก่อนได้
ได้ครับฟรีเลยครับตรงนี้ฮะ
แล้วก็เช็คเรื่องของราคงราคาดูคุณสมบัติของวัสดุกันก่อนได้เห็นบอกมีไม่กี่เจ้าเท่านั้นที่ทำมุ้งลวดจีบแบบนี้
ฮะ ใช่ครับหาน้อยมากครับเป็นเป็นงานเฉพาะทางครับ
อืมเอาเทคโนโลยีมาจากที่ไหนอ่ะ
งานเฉพาะทาง ของญี่ปุ่นครับฮะของญี่ปุ่นเลยค้รับนำเข้าโดยตรงเลยครับ
โอ เอาล่ะ
ครับผม
ก็ลองดูนะครับ ลองโทรไปปรึกษาดูก่อนได้
ครับผมขอบคุณครับคุณต้นครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ